ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจนี่ มิกกี้ พาน้องโนล่าเข้าวัดทำบุญ ทำแห่โฟกัสชุดสง่างามมาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวเจนี่ อัมพาส ณ ป้อมเพชร กับสามีหนุ่มมิกกี้นนท์อัมพาสที่ตอนนี้นั้น ทั้งคู่ได้มีโซ่ทองคล้องใจกันแล้วนั่นคือน้องโนล่าณเพชร ณ ป้อมเพชร แถมตอนนี้สาวน้อยยังน่ารักน่าชังมากๆด้วย ล่าสุดหนุ่มมิกกี้ได้พาครอบครัวไปทำบุญที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีราม สีมารามราชวรวิหาร งานนี้ทั้งครอบครัวได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา